Previously on Resident Evil Revelations.
ความเดิม ตอนที่แล้วจาก Resident Evil Revelations นี่คือ T-Abyss Virus และเราได้ใช้มันหนึ่งในห้าของน้ำทั้งหมดบนโลก เวรผู้ก่อการร้าย แล้วคราวนี้พวกมันก็ได้ใช้ไวรัสเพื่อเปิดการโจมตีอีกรอบ
They seek the truth about Terra Grigia
พวกมันได้เห็นความจริงเกี่ยวกับเทเลกรีเชีย
and vengeance.
และความแค้น ศพที่คุณเจอก่อนหน้านี้นะ ส่งทีมไปที่ Valkoinen Mokki Airport ลองหาอะไรที่มันเชื่อมต่อกับเรือลำนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะส่งควินส์และคิด โอ้ผมเกลียดหิมะ หิมะมันเกลียดมึง เอ้าแค่ลองไปดูว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเวโทรสวัสดีครับผม Distortion นะฮะ และเราก็มาต่อกันใน episode ที่ ห้า นะครับ อ่า ความลับที่ถูกซ่อนเร้นนะฮะ โอเคโอเคครับ ตอนนี้เราก็มารับบทเป็นคีธกับควินส์นะฮะ โอ้ยหนาวเว้ย เจ็คแอสมาถึงแล้ว เรามาถึงที่สนามบิน Valkoinen Mokki นี่คือฟอกบอล ทำดีมาก คอยสำรวจรอบๆพื้นที่แล้วก็ทำภารกิจของนายต่อ เอ่อ แล้วจะให้เราทำยังไงต่อครับโอเบรน เอ่อ แล้วแต่พวกมึงเลย คิดว่าดีก็ทำไป อันนี้กูตึ๊บเลยเฮ้ย โอ้พวกมึงนี่มาช้ากันจริงๆเลย เอาอย่างน้อยก็ถึงแล้วอ่ะ มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเวโทไหม ไม่รู้อ่ะ เราไม่เจออะไรเลย ไม่เจอเงื่อนงำ ไม่มีอะไรเลย เอาแล้วไงต่อ ก็มีอ่าห้องใต้ดินเนี่ย พวกเรากำลังจะบุกเข้าไป แม่ดูเหมือนมันจะเป็นงานของเราใช่ไหมเกรนเดอร์ เฮ้ยเดี๋ยวพวกเรายังไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเออไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการเองโอเค อย่างถ้านายต้องการใครไปสูดดมอะไรสักอย่างก็คงไม่มีใครดีกว่าเด็กของฉันแล้ว กูอยู่นี่เกรนเดอร์ ฟุดฟัดฟุดฟัด ได้ข่าวว่าตามหาบ้านของเจสสิก้าอยู่เหรอ ตอนนี้รู้หรือยังว่าเธออยู่ไหน ก็ใกล้แล้ว ฉันเกือบจะได้ถึงตัวเธอแล้ว แต่ว่าก็เสียไปเออเฮ้ย อันนี้มึงหาว่ากูเป็น stalker เหรอ ทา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  มึงพูดเองนะ โอเคเราไปกันได้แล้ว อีหงุดหงิดโอ้ โอเค <coughs> แม่งรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจะกระโดดออกมา ระวังฝีเท้าของมึงด้วย เราต้องเงียบๆเข้าไว้
Yeah, I know.
เออ กูรู้แล้ว โอเคครับ เราลงมาที่ฐานด้านล่าง ที่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ปั๊บปั๊บอ้าวเอาเอาเอาเฮ้ย โอ้
You the one who said stay quiet.
ไม่ใช่มึงเหรอที่พูดว่าให้อยู่เงียบๆเนี่ย
Even Homer sometimes nods off, you know?
แหมก็ แบบบางทีเจ้า บ้านมันก็ผิดพลาดกันได้ โอ้นั่นไม่ได้ make sense กู
That doesn't even make sense.
เลย ไปไปไป
Come on.
โอ้โหเจอไขควงอ่าพอดีเลยนะครับ <coughs> อ่าได้ยานะ หายไปหลายวันก็รู้สึกว่าพอดีอุบัติเหตุเกี่ยวกับการอัดเกมนิดหน่อย <laughs> เพราะว่ารอบที่แล้วจริงๆผมอัดไปแล้วแล้วก็นะฮะ เอ่อ เสียงไม่เข้า โอ้โหเป็นอะไรที่ปวดตับมากนะฮะ แล้วเก็บของก่อน มีอะไรแถวนี้ไหมไม่มี เปิดปึ๊บปึ๊บ ไขไข อ๋อโหเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ ชึบนี่ โอเคได้แล้ว เปิด <coughs> ต้องมีของในนี้แน่นอนนี่ไง ชึบ ชึบ อืม ดูเหมือนว่าเราจะ
We might be able to open up that area that's been sealed off.
ต้องปลดล็อกประตู ที่ถูกปิดกั้นไว้จากตรงนี้ ชุบชับชุบชับชุบชับแตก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  แชทเฟซแป๊บ จุดจุดจุด
Huh?
เฮ้ยดู เหมือนกล้องรักษาความปลอดภัยจะจับอะไรได้
The security cameras have got something. This is what I found from the security monitors.
นี่ไงภาพที่ฉันเจอก่อนหน้านี้ในกล้องเนี่ย
That's a freighter.
มันเครื่องบินบรรทุกสินค้าไม่ใช่เหรอนั่นใช่เวโทเปล่าวะ เฮ้ย มึงเห็นปะน่ะ บี โอ ดับเบิลยู หลุดการควบคุมเหรอ นี่เรากำลังพูดถึงประแจตัวสำคัญ ลองเอามาเชื่อมโยงกันแล้วก็อ๋อ พวกนั้นไม่มีแม้แต่โอกาสเลยนี่มันเป็น เวลาที่เครื่องตกเวลาเดียวกับที่คริสรายงานมา มันอยู่ที่นี่เหรอวะ มันดูแน่นอนว่านั่นโอ้โห มันหาอะไรวะนั่นน่ะนั่นมันผีชัดๆเลยเฮ้ยควินเดี๋ยวกูจะสลับกล้องดูซิมันจะไปไหน เฮ้ยเราเจอผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง เงียบเจ้ยเฮ้ยนั่นมันหาอะไรวะ กูบอกมึงให้เงียบๆไง โอ้โห มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะฉันไม่รู้ว่าคืออะไรแต่มันมองไม่เห็นน่ะ โอ้ยอย่าแหยง เฮ้ยเหมือนเขาทำอะไรหล่นสักอย่างโอ้เจ้ นี่เป็นอะไรที่เหมาะเมงมากเลยถ้าผู้ใหญ่ได้มาดูเนี่ย โหนั่นมันภาพที่โหดสัตว์มากเลย
One of the Vics left it behind.
หนึ่งในนั้นมันทิ้งอะไรไว้ข้างหลังอ่ะโหในกล้องนี่มันอะไรอยู่เนี่ยตะกี้ What the fuck โอ้ห้องนี้เลยนะฮะ
Hey, this is the place from the security
นี่มันห้องเดียวที่เราดูในกล้องนี่หว่าใช่ดิครับ เก็บก่อน เก็บอีกทีโอเคอืออ่ะนี่คือศพที่เราเห็น
He dropped something when he got killed.
ใน วิดีโอ
What is it?
เขาน่าจะ drop เขาน่าจะทิ้งของทำของหล่นอะไรไว้สักอย่างในห้องนี้เดี๋ยวเราสแกนก่อนครับ นี่มั้งอ้าวไอ้ห่าโอเคกระสุนเต็มนี่อะไรอ๋อนี่มันทำได้นี่เป็นกุญแจ
It's a security token.
นี่มัน Security Token ฉันสามารถจะเปิด ช่องโหว่ network ของคอมพิวเตอร์บนเครื่องบินได้
Master network of the plane's onboard computer if I could just extract the web key from this dongle.
ถ้าฉันสามารถ ดึง web key จาก thumb drive ตัวนี้ได้แล้วก็
Whatever that means.
จะหมายถึงอะไรก็ตามอ่ะนายทำสิ่งที่นายทำเถอะ
It means we can scavenge the data on that freighter.
มันหมายความว่าเรา สามารถไล่ข้อมูล จากเครื่องบินบรรทุกสินค้าได้ไงอ่าคุยภาษาเดียวกัน
Talk.
แล้ว
I've seen enough.
โอเคฉันเห็นมาพอแล้ว
Let's head to the crash site.
ไปที่จุดเกิดเหตุเถอะโอเคครับกลับมาต่อที่เรือนะฮะหืม
What's that sound?
เสียงอะไรหืม
Water?
น้ำเหรอ
Yes.
ใช่
It's coming from there.
มันมาจากตรงนู้นน่ะ <laughs> เอาละฮะโอ้ยเล่นรอบใหม่นี่คือรู้สึกร่อยหรอมากเดี๋ยวเฮ้ยรอยนิ้วมือมีอะไรให้ไปไหมรู้สึกต้องไปทางนี้ก่อนชึบตรงนี้มีกล่องให้เก็บด้วยแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเก็บตอนนี้มันก็ยังเก็บไม่ได้นะ
Where's the leak?
โอ้โหนะ
Damn you, Veltro. You trying to sink the ship along with your new virus?
น้ำท่วมนะน้ำท่วมเรือมีของมาวะนี่ไงชึบสุดไรเฟิลโปรดทราบมีน้ำกำลังท่วมในท้องเรือตัวกั้นไม่อาจทำงานได้ระหว่างที่พลังงานดับพลังงานสามารถกู้ได้จากห้องเครื่องยนต์งั้นเราควรจะรีบหาห้องเครื่องให้เร็วกว่านี้แล้วแหละโอเคครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนก่อนนะครับเพราะว่า <coughs> กระสุนร่อยหรอมากอ่า เอาออก เอาอะไรดีวะ ปึ๊บ ก็ เออ โอ้เลือกยาก <laughs> อ่ะแค่นี้ก่อน ฟ้าเคไป ตามมีตามเกิด อืม กระสุนลูกซอง เยี่ยม ถือปืนกลก่อนรอบนี้
The water's getting higher.
โอ้น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่มีเวลามาเสียเวลากันตรงนี้เลยตอนนี้โอ้โห ตัวอะไรอ่ะโอ้โห
This one's a swimmer. Try to stay out of the water.
เชดโด แม่งตัวเหมือนกับแมงกระจัวเลยอ่ะ เดี๋ยว เก็บเก็บยาเก็บยาปาบ มีห้องนี้อีกรู้สึกโอ้โหนี่ไงโอ้โหเสียด ไปไหนละ ไอ้โดนโดนกอดไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว อือหือ ยังตามมาอยู่ไหม มาดิมาดิ เงยขึ้นมาน้อยเออ เหลืออีกตัวอยู่ไหนโอ้โหหน้ากูเลย โอ้โหออกไป ไหน นี่ไงนี่ไง เสียด ครับใครครับพาว่าจะมีของอยู่แถวนี้ขอสำรวจก่อนนะฮะ อ่ะโอเค นี่ไง แชะ ถือลูกซอง คือมันต้องไปทางนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ นับว่าเป็น ด่านที่เกลียดมากด่านหนึ่งนะครับ อืม ชับ โอเคทางด้านล่างเปิดแล้ว ซึบ นี่อะไร อ๋อ เป็นอ่าคู่มือการปิดแก๊สไอตัวนี้นะฮะ อ่ะ เอาละดูเหมือนว่าจะเป็นที่นี่แหละที่เราจะ reset พลังงานได้แต่ดูเหมือนมันไม่ทำงาน เดี๋ยวฉันจะลองดูว่าเผื่อจะทำอะไรได้บ้างโอเคฉันต้องการเธอแต่ยังไงก็ตามลองไปที่ห้องควบคุมตรงนั้นดู ไม่มีปัญหาเดี๋ยว
No problem.
ไปเอง โอเคครับ <coughs> ดูเหมือนต้องแยกกันค้นหา แยกกันปิดวาล์ว โอ้ตรงนี้มีของ คู่มือเอ๊ะเครื่องแต่ง อะไรตัวแต่งปืน <laughs> เออ มันมีของนี่หว่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนช่างแม่งเลย แผนที่ แผนที่ด้านล่างของเรือนะฮะ ปึ๊บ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  โห ได้ข่าวว่า พวกคุณอยู่แถวนี้นะครับ เอ่อ หายแล้ว นี่ไงเออ โอ้โหไอ้ นี่มันปลาพยูนไม่ใช่ไม่ใช่ปลาพยูนเขาเรียกว่าอะไร ปลาหางนกยูง อือหือ โอเคครับ ไอ้พวกนี้มันสแกนได้แต่ต้องไวหน่อย พอถ้าร่างมันสลายแล้วก็ จะจะไม่ได้สแกนอีกเลย ปึ๊บ ห้องนี้ไปไหนวะ อ๋อห้องนี้ไปเอาปืนนี่หว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจอู้ โอ้โหโอ้โห นี่ไงไอ้สัตว์หน้าแดงเลย อือหือ ไม่ชอบเก่งกับผู้หญิง เออ โอ้ชุดแต่งปืนอีกแล้ว กับปืนนี้ สลับกันดูดีกว่าปืนนี้มันแรงแค่ไหนวะ อยากดูปืนอ่ะ เอาปืนนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ชืบ ปั๊บโอ้ยังไม่อีกเหรอเนี่ย โหดีนะสแกนทันโอเคเยี่ยม <coughs> โอ้โหไอ้พวกนั้นนี่ก็ อืม เยี่ยม ใส่ยามาแล้วสองเม็ด ค่อยหายใจลงลงตูดหน่อยเฮ้ยหายใจโล่งคอ เฮ้ยได้ระเบิด ไฟฟ้ามานะฮะ อืมโอเค เข้ามาในห้องนี้ละ
It's okay. I made it.
โอเคฉันทำได้แล้ว มาแล้วฮะ โอเคปิดด้านบนไปเปิดด้านล่าง เฮ้ยนี่มัน โอเคนะครับเก็บกระสุนได้เก็บกระสุนปืนกลได้มากขึ้นดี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  ต้องไปไหนต่อวะ อ๋อจำได้แล้วเราต้อง ปึ๊บโอเคครับเปิดตรงนี้ เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไปปิดที่ไหนสักแห่งหนึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเราก็จะไปค้นหากันนะฮะ ชิป เอ้ยเดี๋ยวก่อน ต้องไป เช็คกันนั้นก่อนโธ่ เปิดมายังวะ <laughs> ไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้ไม่มีกุญแจ
There are no keys here.
Oh, shit.
โหเวน แล้ว
My guess is you have to start them both simultaneously.
And we really need that key.
โอเคต้อง ไปหาตัว กุญแจมา รีเซ็ต พลังงานใหม่นะฮะ โอเคครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ๋อต้องมา ต้องย้อนกลับไปทางนี้ ซึ่งมันจะมีอยู่ทางหนึ่งที่มัน เข้าไม่ได้ตอนแรก คือห้องนี้ครับ หวังว่าไม่เจออะไรนะสำรวจก่อนมีอะไรบ้างวะ นี่ไง กระสุนลูกซอง นี่ตัวฟันเฟืองนะครับเราได้มาแล้ว อ่าแล้วก็เราก็ต้องปิดวาล์วตัวนี้ ชืบ ฮึบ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  ปิดยังปิดยัง อ่าปิดเรียบร้อย โอเคครับ ปิดเรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่ที่เดิม อืมโอ้โหโอ้โห โอ้โหอุ้ยอุ้ยไม่เสียเวลาไปก่อนละโชคดี <laughs> โอ้โห อยู่ทำไมล่ะ <laughs> เออ ชื่อ
Jill, everything's shot to hell in here. I'll try some repairs and radio if it goes well. Running around in circles. You okay?
I'm fine. Running around in circles seems to be what this job is about.
โอ้โห ไอ้สัตว์ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบก่อน อยู่ไหนวะ ตายแล้ว โอเค อุ้ย แหม มาเรื่อยๆ เมื่อกี้รีบร้อนไปไหนน่าจะสแกนก่อนนะครับ ถ้าสแกนก่อนเนี่ยจะเปอร์เซ็นต์จะได้เยอะกว่า นี่ เออ ต้องใส่ตรงนี้ อ่ะ ใส่แล้วกดสวิตช์ ชึบ โอเค มีอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะครับ โอเค กุญแจ restart ก็กลับไปที่เดิม ที่เรามา
Repairs are complete. Meet me in the engine room.
โอเค การซ่อมแซมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็มาเจอกัน ที่ห้อง
I'm ready to restart this baby.
เครื่อง
Get in position.
พร้อมที่จะรีเครื่องแล้วนะฮะ ฟ้าบใส่กุญแจ ปึ๊บ เปิดแล้ว
There. Good as new.
นั่นไง นั่นข่าวดีแล้ว
What the?
What the เฮ้ย อะไรวะ
What happened?
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอ้โห งานเข้าแล้วไง งานเข้าแล้วไง ชิบหายแล้ว ประตูก็ปิด ประตูก็ปิดค่ะ ปิดหมดเลย ทำไงอ่ะ อ้าว โอ้โห หนักเลย สองท่อ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว What the fuck
We're running out of time.
เราไม่มีเวลาแล้ว
Jill!
เวร เลย
It's not stopping!
จิว มันไม่หยุด
Okay, I understand the situation.
โอเคฉันเข้าใจสถานการณ์แล้ว
The security token you found likely belongs to the freighter that crashed.
ไอ้ทำได ที่เจอเนี่ยดูเหมือน มันจะเชื่อมโยงกับเครื่อง บินลำนั้นถูกไหม บอส คุณได้ยินข่าวจากจิลกับปาร์เกอร์ยัง
No, not yet.
ไม่ ยังเลย
Their investigation led them out to sea.
การสำรวจของพวก เขามันพาเขาออกไปที่ทะเล แต่เราก็ขาดการ
And we lost track of the ship.
ติดต่อจากเขาบนเรือ
That doesn't sound...
ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะ หวังว่าพวกเขาคงไม่เป็นไร ใช่เหมือนกัน พวกเขาขาดการติดต่อมานานเกินไปแล้ว ฉันเริ่มจะเป็นห่วงเขาทุกทีแล้ว
Find a terminal at the crash site.
ค้นหาปลายทาง ที่จุดเครื่องบิน ตก
See what you can learn of Veltro's plane.
แล้วลองดูว่าได้อะไร จากเวโทรบ้าง
The crash site's just up ahead.
จุดเครื่องบินตกอยู่ข้างหน้า ไป เถอะ
Come on.
มันจะไม่สวยแน่กรินเดอร์ ถ้าเราหากุญแจเพื่อปิด mission นี้ไม่ได้
Pretty bright out for this time of night.
มันดูสว่างมากเลยในเวลากลาง คืนเนี่ย
I guess that's why they call it the midnight sun.
นี่แหละมั้งที่พวกเขาเรียกกันว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืน บี โอ ดับเบิลยู เหรอ ฉันคิดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้ โอ้โห
No, because they're wolves and their heads don't split open.
ไม่ทันว่ะ <laughs> เออ กลับมาที่ตรงนี้ต่อนี่เราต้องไปที่เครื่องบินลำที่คริสเจอตอนแรกนะฮะ
Grinder, I'm gonna go check out the terminal. You have fun with these.
สแกน
Quint, don't just leave me here.
สแกน ไปแล้ว มึงรีบไปไหนวะเฮ้ย ไม่รอกูมั้งอะอืม ชืบ
Come on, Grinder. What you doing?
มาเร็วไกรเดอร์ทำอะไรอยู่ โอ้โห กล้าพูด <laughs> อ้าว
Yo, calm down.
เป็นอะไรของมึงเนี่ย ฮะ
Something, I don't know. It's like something hit me.
มันมีบางอย่าง ฉันไม่รู้ เหมือน เหมือนอะไรมาชนฉันอะ <laughs> อะไรวะ
I just got hit. It was the Invisible Man or something.
ก็ เหมือนโดนชนอะ
I'm sure of it.
เหมือนมนุษย์ล่องหนอะไรสักอย่าง จริงปะเนี่ย
It's a hunter.
โอ้โห มันคือ hunter
Now I get what happened on the security feed.
โอ้โหแค่ hunter ธรรมดากูก็เหนื่อยแล้ว
Type hunter.
ตาย ตายตาย
Thanks for the explanation. Did I mention this blows?
เจอ โอ้โห นี่ไง บินมาหากูเลย มึง อยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์กูเห็นมึง
How do I know what to shoot if I can't see it?
อืม อืม โอ้โห มันอึดจังวะ โอ้ย อืม จะไปไหน เออเฮ้อ อึดจังวะ โอ้โห โคตรอึดเลย ไปไหนแล้ววะเฮียแล้ว โอ้โห ดีจ้า ซื้อ มึงเอาหัวมึงหลบไปสิ โอ้โห แม่งกระโดดถีบ ไปไหนแล้ววะ อืม แม่งล่องหนแบบว่า โหดสัตว์เลยอ่ะ
What?
Which leaves us with...
ขอเก็บของกันได้ไหม
Because I can't see them.
This blows.
อุ้ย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 ตรงหน้ากูเลยอืมหายไปแล้วหายไปแล้วเก็บเก็บเก็บโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนวะโอ้โหโดดมาอีกแล้วชิบหายนี่ไงไอสัตว์อยู่นี่
Another one goes down. Quick, how many left?
I told you I don't know because I can't see them.
โอ้โห
This really blows.
หมดยังวะนี่ไงอุ้ยโดดมาแล้วโอ้โอ้โหอยู่นี่เออนอกจากจะล่องหนแล้วมันยังอึดด้วยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมากระสุนหมดค่ะอืมเสียด
I don't think there's any more.
คิดว่าไม่มี แล้วนะ
Let's get to the terminal on the plane before any more monsters show up.
ลำบากเลยแค่ธรรมดากูก็เหนื่อยแล้วมึงยังจะล่องหนอีกอ่ะมีของไหมฟ้าบชึบโอเคโอ้ยมีของอยู่แถวนี้อ่ะรู้สึกนี่ไงมีอีกไหมยังมีอยู่เช็คก่อนนะฮะนั่นไงอยู่นั่นครับโอเคเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนี่ก็เริ่มมืดแล้วนี่หว่าฟืบโอเคครับนี่ไงเครื่องที่เราตามหา
Okay.
เสียบทำได้แล้วโอ เค
Everything appears to be in working order.
ดูเหมือนทุกอย่างจะยัง ทำงานได้อยู่
Yo, Quinn. Time to do your job.
เฮ้ยได้เวลาทำงานของนายแล้ว
Hmm, I can't find the call log.
อืม ฉันหาประวัติการโทรไม่ เจอเลย
I'll have to try something else.
เดี๋ยวฉันจะลองหาอย่างอื่นดู
No sweat.
ไม่เป็นไร นายเก่งกับพวกเครื่องจักรอยู่แล้ว
You're good with machines. The ladies on
พวกผู้หญิงก็อยู่ในมือคนอื่นกรินเดอร์
Grinder!
เอ
What's going on?
อ อะไรอะไรอะไร
We need to contact H Q ASAP!
เราต้องติดต่อกลับไปที่ เอช คิว
H Q here.
นี่คือเอช คิว โอไบร อันพูด มีเออนี่คือแจ็คแอส
What's...
ผมได้พิกัดของเรือลำนั้นแล้ว ผมกำลังจะส่งไปให้พวกเขา ทำดีมาก นั่นเป็นข่าวดีเลย
Nice one.
โคตรเจ๋งเลยที่นายได้ พิกัดมาอย่างนั้นน่ะ
Well, I could have calculated travel time, last known route, but that would have taken too long.
ก็ ฉันได้เส้น ทางเที่ยวที่ถูก คำนวณไว้เส้น ทางล่าสุด แต่มันก็ใช้เวลา ไม่นานอ่ะก็กูถึงพูดไงว่า
That's why I said nice.
You don't understand.
โคตรเจ๋ง
I didn't calculate anything.
ไม่ไม่มึงไม่เข้าใจ คือกูไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย นี่
Not the only ones looking for that ship.
ไม่ได้มีแค่พวกเราที่อยากจะหาเรือลำนั้น
Wait.
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
You're saying Veltro ran from their own hideout,
นายจะบอ กว่าเวโท หลบออกมาจากที่ ซ่อนและตอนนี้พวกมันก็ออกมาหาเรือของพวก
and now they're looking for their own ship?
That's what I'm saying.
มันเองเหรอ นั่นแหละที่ฉันพูดถึง
But I have no idea if any of the info I gleaned is for real or not.
แต่ฉันไม่ เข้าใจเลยข้อมูลที่เรา รวบรวมมาได้มันตกลงแล้วมันจริงหรือไม่
Great. So we have no idea really who we're up against.
เยี่ยมสรุปแล้ว ตอนนี้คือเราก็ไม่รู้เลยว่าเรากำลังเจอกับใครอยู่
Exactly!
ถูก ต้องและนั่นคือชิ้นส่วนปริศนาที่เราต้องหามันให้เจอ
And that's a piece of the puzzle we really...
Chris here.
นี่คือคริส
Received the coordinates.
เราได้พิกัดของเรือแล้ว
That's not far.
นั่นอยู่ไม่ไกล นี่เรายังพอมีเวลาไปได้
We can be there in no time.
O'Brien, we're on our way.
โอไบรอัน เรากำลังจะมุ่งหน้าไป โอเคครับก็จบแล้วกับตอนที่ห้านะฮะ โอ้โห ดูเหมือนว่า มีบางอย่างที่ เราคาดไม่ถึงนะฮะ ดูเหมือนว่า พวกของเวโทเองก็ตามหาพิกัดของเรืออยู่ ฉะนั้นแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่เลยนะ อาจจะมีอะไรที่มันมากกว่า กลุ่มของเวโทก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค เดี๋ยวไว้ต่อกันในตอนต่อไปแล้วกันนะฮะ สำหรับเทปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมเราไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ